อีกหนึ่งข้อดีของเครื่องตัดหญ้าไร้สาย OSUKA ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ก็คือ OCGT สี่ศูนย์หก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ นั่นก็คือเราสามารถที่จะใช้พวกจานเอ็นตัดหญ้ากระปุกเอ็นตัดหญ้าที่มีขายในท้องตลาดทั่วไป เอามาใส่ร่วมกันได้เลยนะครับ เพราะว่าขนาดของน็อตของแกนต่างๆเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะ เนี่ยครับสามารถที่จะใส่ได้หรือจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นของเดิมที่เขามีมาให้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รวมไปถึงถ้วยรองนะครับ อันนี้ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไป มันจะเป็นเหล็กด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ทดแทนกันได้เลย อันนี้ผมก็เอามาใส่กับกระปุกเอ็นตัดหญ้าให้ชมนะครับ เนี่ยมันสามารถใช้งานได้เลยสำหรับทั้งสองตัวนี้นะครับ ขนาดมันจะเท่ากันเลย ตัวนี้ใส่ได้ ตัวนี้ก็ใส่ได้เช่นกัน รวมไปถึงใบตัดทรงมะละกอใบตัดวงเดือนต่างๆ พวกนี้นะครับ ถ้าหากว่าขนาดมันไม่เกินกว่าที่จะมาโดนการ์ดป้องกัน มันก็สามารถที่จะใส่ได้นะ อย่างตัวนี้จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เก้า นิ้วนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ใบตัดทรงแบบนี้นะครับ ความยาวมันจะเกินไปนะ นะครับ มันก็จะใส่ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัว เก้า นิ้ว ซึ่งของทาง OSUKA เนี่ยเขาก็มีจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับใบตัดทั้ง สอง ชนิดนี้สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เอามาฝากกันเนาะเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าไร้สายดีๆ ไว้ใช้งานในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ก็แนะนำของ OSUKA นะครับ ทั้งตัว สี่ศูนย์หก แล้วก็ สี่ศูนย์เจ็ด สนใจอยากได้ไปใช้งานทั้งตัว สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description ถูกใจตัวไหนก็ซื้อหาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ